สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ
หลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควร
วันนี้แอดก็มีหนังวายมาสปอยให้ทุกคนฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ เป็นหนังวายสั้นสัญชาติเกาหลี มีชื่อเรื่องว่า Private Lessons หนังเรื่องนี้ออกฉายในปี 2019 ความยาวหนังประมาณ 23 นาทีค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่เลือกหนังเรื่องที่ 2 Hidden Kisses ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ เดี๋ยวแอดจะทำให้เป็นเรื่องต่อไปค่ะ และหากใครที่ไม่ชื่นชอบการสปอยให้ปิดคลิปทิ้งไปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียอรรถรสค่ะ แต่หากใครที่ชื่นชอบการฟังสปอยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หากทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังหนังเรื่องนี้กันได้เลยค่ะ หนังได้เริ่มต้นที่ปาร์คแจฮยอน พระเอกที่ติด F วิชาวรรณกรรม จนต้องมาติวกับยองอิล อาจารย์ทุกวันในตอนเย็น ซึ่งแอดจะขอเรียกปาร์คแจฮยอนว่าพระเอก ส่วนอาจารย์แอดขอเรียกว่านายเอกแล้วกันค่ะ ทุกๆ ครั้งที่พระเอกมาติวหนังสือ เขาก็มักจะชอบแอบหลับตลอด จนนายเอกต้องดีดไปที่หน้าผากของเขาทำให้พระเอกตกใจตื่นขึ้นมาพร้อมกับถามนายเอกว่า เจ็บนะ มาดีดหน้าผากผมทำไม นายเอกจึงบอกเขาไปว่า แล้วนายจะหลับทำไมล่ะ เมื่อรู้สึกตัวพระเอกก็ได้ขอโทษที่เขาแอบหลับระหว่างติว นายเอกจึงถามเขาว่าทำไมไม่เห็นพระเอกเขียนหนังสือเลยสักตัว ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องมาเรียนวิชาของเขา เพราะสุดท้ายพระเอกก็จะได้ F ไปอยู่ดี พระเอกก็ตอบเขาว่า ยังไงผมก็จะเรียน นายเอกก็เลยสงสัยว่าพระเอกมีอะไรกับวิชาของเขานักหนา พระเอกก็ได้แต่เถียงออกไปว่า อาจารย์ต่างหากที่อะไรกับผม และทั้งคู่ก็เริ่มทะเลาะกัน
นายเอกจึงบอกกับเขาว่า ถึงพระเอกจะได้ F ยังไง สุดท้ายก็ต้องทำการบ้านส่งเขาอยู่ดี
พร้อมทิ้งท้ายก่อนที่จะเดินหนีไปว่า ต่อไปนี้ทุกวันบ่าย 3 โมงของวันอังคาร นายต้องมาติวกับฉัน ต้องเขียนบทกวีให้ได้ก่อนปลายภาค แล้วนายจะต้องอยู่ต่อหลังจากที่นายเลิกเรียนเสร็จแล้ว และนายเอกก็ได้เดินหนีออกจากห้องไป พระเอกเห็นดังนั้นจึงเดินตามมาและขวางทางนายเอกไว้ พร้อมกับถามนายเอกว่า อาจารย์ยังไม่ได้บอกสถานที่ และอาจารย์ก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือด้วยซ้ำ
นายเอกจึงได้บอกกับพระเอกว่า งั้นมาเจอกันที่มหาวิทยาลัยแล้วกัน
แต่พระเอกไม่ชอบและเสนอให้นายเอกไปติวนอกสถานที่ด้วยกัน วันต่อมาทั้งคู่นัดเจอกันที่ซองบุกดง ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในเกาหลี เมื่อนายเอกมาถึงก็เจอพระเอกรออยู่นานแล้ว ทั้งคู่เดินชมสถานที่รอบๆด้วยกัน ก่อนที่จะหยุดที่ต้นไม้แห่งหนึ่ง นายเอกเป็นฝ่ายถามก่อนว่า เป็นยังไงบ้าง ไม่มีแรงบันดาลใจเลยเหรอ พระเอกก็ได้ตอบไปว่า
ไม่รู้สิ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกหิวมาก แล้วหันไปถามนายเอกต่อว่า อาจารย์ งั้นคราวหน้าเจอกันที่ไหนดี ภาพตัดกลับมาที่พระเอกกับนายเอกนั่งติวหนังสือด้วยกัน ยิ่งนานวันความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มดีขึ้น วันหนึ่ง พระเอกเห็นว่านายเอกไม่มีโทรศัพท์มือถือ จึงได้ซื้อโทรศัพท์มาให้ แล้วบอกกับนายเอกว่า อาจารย์ควรจะมีไว้ใช้ และอาจารย์โทรหาผมได้ตลอดนะ จากนั้นพระเอกก็ได้ทำท่าทางสีหน้ากลบเกลื่อนความรู้สึกของตนเอง นายเอกมองไปที่โทรศัพท์ของพระเอกแล้วก็ถามว่า ทำไมไม่เห็นเหมือนของนายเลยล่ะ พระเอกจึงบอกว่า ยังไงอาจารย์ก็ไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนอยู่แล้ว แต่มันเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้นี่ นายเอกถาม พระเอกก็เลยตอบว่า รอผมทำงานก่อน เดี๋ยวจะซื้อเครื่องใหม่ให้ แต่เดี๋ยวนะ ทำไมต้องเป็นผมด้วยเนี่ย ต้องเป็นอาจารย์ซื้อให้ผมต่างหาก นายเอกก้มหน้าด้วยอาการเคอะเขินว่า แล้วทำไมฉันต้องซื้อให้นายด้วยล่ะ แล้วพระเอกก็พูดตัดบทไปว่า แล้วผมต้องซื้อให้อาจารย์ต่ออีกเหรอ นายเอกยิ้มด้วยความดีใจ แล้วก็พูดขอบคุณพระเอก พระเอกก็เลยบอกกับนายเอกว่า ผมโทรหาต้องรับสายนะ ดูสิผมติดสติกเกอร์ให้ด้วย จากนั้นเขาก็พูดกลบเกลื่อนไปว่า วันนี้อากาศดีจังเลยนะ ภาพตัดมาที่ทั้งคู่ติวหนังสือด้วยกันอีกครั้ง ระหว่างที่ติวอยู่ พระเอกก็หลับอีกเช่นเคย นายเอกจึงยื่นมือไปกะว่าจะดีดหน้าผากพระเอก แต่เมื่อจ้องมองพระเอกอยู่สักพัก นายเอกจึงลดมือของตัวเองลง แล้วปล่อยให้พระเอกหลับไป หลังจากวันนั้นทั้งคู่ก็ได้นัดติวหนังสือด้วยกันที่ดาดฟ้าแห่งหนึ่ง ในสถานที่ที่งดงามและโรแมนติกแห่งนี้ นายเอกจึงเอ่ยบทกวีขึ้นมาบทหนึ่ง พร้อมกับบอกความหมายในว่า หากนายต้องการจะเขียนบทกวีขึ้นมาสักบทหนึ่ง นายจะต้องละทิ้งบางสิ่งไว้ข้างหลัง เพื่อจะก้าวเข้าไปสู่โลกใบนั้น นายถึงจะเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ หากแต่งเสร็จแล้วก็เอามาให้ดูด้วยนะ พระเอกก็ได้ตอบรับคำของเขาเป็นอย่างดี พร้อมกับจ้องมองนายเอกด้วยสายตาที่หวานซึ้ง จนนายเอกต้องถามว่า จ้องฉันแบบนั้นทำไม พระเอกก็หันหน้าหนี แต่แล้วเสียงหัวใจของเขาก็ต้องทำให้เขาหันกลับมามองนายเอกอีกครั้ง ทั้งคู่สบตากันก็รู้สึกได้ว่า ตอนนี้ทั้งคู่เริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อกัน ความรู้สึกที่มากกว่าอาจารย์กับลูกศิษย์ และก่อนที่มันจะเป็นแบบนั้น นายเอกก็รีบพูดตัดบทขึ้นมาว่า มืดแล้วเราไปกันเถอะ แต่พระเอกรีบห้ามไว้และบอกว่า ที่นี่วิวสวยมาก อยู่ดูเป็นเพื่อนกับผมหน่อยสิ นายเอกไม่รู้จะปฏิเสธยังไง จึงอยู่ชมวิวเป็นเพื่อนพระเอกจนถึงค่ำ พอตกกลางดึกเมื่อนายเอกกลับมาถึงที่บ้าน เขาได้เขียนบทกวีบทหนึ่งในสมุดโน้ตของเขา ก่อนที่เสียงโทรศัพท์จะดังขึ้น เมื่อเขารับสายก็รู้ได้ทันทีว่าปลายสายนั่นก็คือพระเอก ทั้งคู่พูดคุยกันสักพัก นายเอกก็ได้บอกว่าให้พระเอกส่งบทกวีด้วย แต่พระเอกก็เอาแต่บอกว่าฝันดีครับอาจารย์แล้ววางสายไป วันรุ่งขึ้น พระเอกส่งบทกวีตามที่นายเอกสั่ง ในใจความของบทกวีนั้นได้กล่าวถึงเรื่องราวของเขากับนายเอก และย่อหน้าสุดท้ายของบทกวี พระเอกเขียนไว้ว่า ผมเกลียดคำว่าครั้งหน้า ใครจะรู้ว่าครั้งหน้าจะมีอีกไหม ผมอยากเข้าใกล้คำว่าครั้งหน้ามากกว่านี้ เมื่ออ่านจนจบ นายเอกก็ไม่เข้าใจความหมายของบทกวี จึงรีบไปหาพระเอก แต่เขาก็ได้บังเอิญไปได้ยินสิ่งที่พระเอกพูดกับเพื่อนของเขาว่า ถ้าพระเอกได้เอวิชาวรรณกรรม เพื่อนของเขาจะจ่ายเงินให้100,000 วอน นายเอกรู้สึกน้อยใจและคิดว่าตัวเองเป็นเพียงเครื่องมือที่พระเอกใช้ให้เพื่อผ่านวิชาวรรณกรรมเท่านั้น นายเอกก็ได้มานั่งคิดอะไรอยู่คนเดียวพร้อมกับชมวิวทัศน์ยามค่ำคืน จากนั้นพระเอกก็ได้มาหาเขาพร้อมกับถามว่า อาจารย์เรียกผมมากลางดึกมีอะไรหรือเปล่า นายเอกจึงคืนโทรศัพท์ให้ แต่ว่าพระเอกปฏิเสธ นายเอกจึงบอกเขาไปว่าเขาไม่ต้องการแล้ว แถมยังบอกอีกว่า บทกวีของนายดีมากเลยนะ ฉันให้ A บวก นายพยายามได้ดีมาก และได้พูดกล่าวลากับพระเอก แต่พระเอกจับแขนนายเอกไว้ แล้วถามด้วยความน้อยใจว่า ผมทำผิดอะไรหรอ หรือว่าบทกวีของผมทำให้คุณไม่พอใจ นายเอกจับมือของพระเอกออก แล้วก็บอกกับเขาว่า ฉันได้ยินสิ่งที่นักศึกษาพูดกัน ขอแค่นายผ่านทุกวิชา ฉันอิจฉานายจริงๆ ที่ได้เงินตั้ง100,000 วอนเข้ากระเป๋า พระเอกจึงรีบออกไปอธิบายทันทีว่า คุณได้ยินที่พวกเขาคุยกัน แต่ผมไม่ได้คิดแบบนั้นจริงๆนะ และบอกว่านายเอกกำลังเข้าใจผิดอยู่ แต่นายเอกบอกว่าเขาเข้าใจดีและได้เดินหนีไป พระเอกก็เข้ามาขวางทางพร้อมกับอธิบายต่อว่า เขาอยากจะคบกับนายเอกอย่างเปิดเผย แต่ด้วยฐานะของนายเอกที่เป็นถึงอาจารย์ เขากลัวว่าคนอื่นๆจะเอาไปนินทาเสียหายๆได้ นายเอกตกใจมากไม่คิดว่าลูกศิษย์ของตัวเองจะพูดอะไรออกมาแบบนี้ พระเอกจึงบอกกับเขาว่า อาจารย์ไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆ ไม่รู้ว่าวัยรุ่นสมัยนี้ต้องการอะไร ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร หรือไม่รู้แม้แต่ว่าตัวเองจะต้องทำยังไงกับคนที่ตัวเองชอบ นายเอกจึงไม่กล้าสบตาพระเอก พระเอกเลยพูดต่อว่า ตอนนี้ผมจะขอสอนอาจารย์บ้าง แล้วก้าวเข้าไปจะจูบนายเอก แต่นายเอกตกใจและไม่กล้ายอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ในตอนนี้ พระเอกเลยบอกให้เขากดความรู้สึกเอาไว้ แล้วนับ1 ถึง 5ช้าๆ นายเอกจึงหลับตาลงแล้วทำตามที่พระเอกบอก ระหว่างนั้นเขาก็มองเห็นความทรงจำของเขากับพระเอก เมื่อนับถึง 5 พระเอกก็เข้าไปจุ๊บนายเอกหนึ่งที นายเอกอึ้งไปสักพักก่อนจะเปิดใจรับจูบอันแผ่วเบาที่พระเอกมอบให้อีกครั้ง จากนี้เขาจะไม่ปิดกั้นตัวเองอีกต่อไปแล้ว ระหว่างทางกลับบ้าน พระเอกจับมือนายเอกไว้แล้วถามว่า คืนนี้ผมไปนอนค้างที่บ้านของอาจารย์หน่อยได้ไหม แต่นายเอกปฏิเสธ พระเอกจึงบอกไปว่า อาจารย์ยังคงไม่เข้าใจอะไรเท่าไหร่ วันนี้ผมจะสอนอาจารย์เอง และหนังก็ได้จบลง เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเรื่องราวความรักระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ในหนังเรื่องนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันได้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่กำลังรอเรื่อง Hidden Kisses ก็อดใจรอกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแอดจะเร่งมือทำให้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ